สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการสืบสานโบราณศิลป์ของสมาคมสื่อมวลชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาขอนแก่น จะพาท่านผู้ชมไปพบกับท่านเจ้าอาวาส วัดไชยศรีท่านพระครูบุญชยากร นะครับซึ่งจะให้ท่านได้เล่าถึงเรื่องของความเป็นมาของหมู่บ้านสาวัตถีเรื่องของสิมโบราณ ซึ่งทางรายการสืบสานโบราณศิลป์ทราบมาว่า บ้านสาวัตถีแห่งนี้มีโบราณสถานที่สำคัญ แล้วก็หมู่บ้านสาวัตถีเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ซึ่งมีอายุสักประมาณ200 ปีเห็นจะได้ท่านผู้ชมครับ ทางรายการสืบสานโบราณศิลป์เห็นว่าน่าจะนำเสนอท่านผู้ชมได้ชมเพราะว่านอกจากจะไปรู้เรื่องของความเป็นมาของบ้านสาวัตถีซึ่งเป็นบ้านเก่าแก่อายุตั้ง200 กว่าปีนะครับ แล้วก็ยังมีสิม หรือโบสถ์ที่คนอีสานสมัยก่อนจะเรียกว่าสิมซึ่งสิมทางนี้เนี่ยนะครับ ใช้เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์อย่างเช่นเรื่องของการอุปสมบทครับท่านผู้ชมครับหรือแม้แต่การที่พระสงฆ์ลงอุโบสถก็จะใช้สิมเนี่ยแหละครับ และที่สำคัญ สิมนี้จะเป็นสิมที่ใช้ภาพเขียนสีเป็นภาพสีโบราณใช้สีโบราณเป็นสีธรรมชาติ บนผนังสิมแห่งนี้ เฉพาะสิมโบราณมีอายุประมาณสัก120 ปีประมาณนี้ก่อนอื่นนะครับผมจะพาทุกผู้ชมไปพบกับ ท่านเจ้าวาด วัดไชยศรีก่อนท่านพระครูบุญชยากรก่อนเลยครับ หลวงพ่อครับ ขอกราบนมัสการขออนุญาตถาม ถึงความเป็นมาของ บ้านสาวัตถีทราบว่าบ้านสาวัตถีเป็นบ้านเก่าแก่มีความเป็นมาอย่างไรขอนมัสการถามหลวงพ่อให้หลวงพ่อบอกสู่ฟังหน่อยครับผม
ขอเจริญพรเรื่อง ที่เกี่ยวกับความเป็นมาของบ้านสาวัตถีเนาะ
ครับ
ที่จริงแล้วบ้านสาวัตถีนี่ถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่บ้านหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเลย เนื่องจากว่าเดิมแล้ว บ่ได้ชื่อว่าสาวัตถีหรอกชื่อว่าสาวัตถี
ครับ สาวัตถี
สาวัตถีเป็นชื่อเดิม
ครับ
เพิ่งมาเปลี่ยนประมาณจัก ปี 2480 โดยประมาณนี้แหละ
ครับ
ที่มาเปลี่ยนเพราะว่า
ครับ
เดิมชื่อนี้เพราะว่า บรรพบุรุษคงอยากสร้างให้ มันแปลว่าเป็นถ้าพูดในทางพุทธศาสนาคือเป็นนครน้ำคนดี ก็คงมีเป้าหมายว่าอยากให้คนที่อยู่นี่เป็นคนดีมีศีลธรรม
สาวัตถีเนี่ยครับแปลว่าคนดีบ่หรือยังไง
สาวัตถีถ้าในอินเดียนะมันคือนครของคนดี
อ๋อครับผม
เพราะว่าคนสำคัญอยู่หันหมด
ครับ
เพราะนั่นก็ถือว่าบรรพบุรุษเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าคนสาวัตถีนี่อยู่กับพระพุทธศาสนามาแต่ดั้งเดิม ก็คงสิเกิดตั้งบ้านเมืองมาประมาณ200กว่าปี
ครับผม
ก็คิดว่าก็คงสิเป็นคนแถวๆนี้แหละที่อพยพเข้ามา ที่ต้องมาตั้งอยู่นี่เพราะว่ามันมีเมืองเก่าอยู่นี่คือโนนเมือง
ครับ
ห่างจากวัดไชยศรีไปทางด้านหลังอาตมาทิศเหนือนี่ประมาณสัก1 กิโลเมตรโดยประมาณ มันจะมีเมืองเก่าเขาเอิ้นโนนเมือง
ครับ
มีใบเสมามี สมัยก่อนก็มีพวกหม้อ ดิน เครื่องใช้เครื่องสอยของคนนะ
ของคนโบราณ
แม่น
ครับ
มันเฮ็ดให้ บางครั้งเขาก็เลยสันนิษฐานว่าหรือมันเป็นเมืองของเศรษฐี
ครับ
ตอนแรกหรือว่าตั้งชื่อมาว่าเมืองเศรษฐี
ครับ
ที่นี่ ด้วยความที่ว่าเป็นบ้านเก่าเมืองเก่าอยู่นี่ในตำบลสาวัตถีชื่อเอิ้นบ้านสาวัตถีว่าบ้านใหญ่
อ๋อครับ
คำว่าบ้านใหญ่คือมันเป็นบ้านตำบล
ครับ
มันเป็นบ้านที่เป็นแหล่งการศึกษาทั้งด้านของพระ แล้วก็ของโยม
ครับ
วันนั้นก็มีความ สืบต่อกันมาเพราะว่าสิเคยเจริญรุ่งเรืองมา
ครับ
ก่อน
ครับผมวัดไชยศรีเฮาเนี่ยหลวงพ่อครับผมวัดไชยศรีเฮานี่
เรียนพระ
เป็นวัดเก่าแก่แล้วยังมีสิมที่สำคัญ อยากทราบถึงความเป็นมาของสิมโบราณที่ว่านี่ไหมหลวงพ่อครับทราบว่าสร้างมาแตะโดนแล้ว ประมาณ เป็นร้อยกว่าปี จากข้อมูลเดิมๆเนาะหลวงพ่อเนาะสร้างมาประมาณ100กว่าปี120 ปีประมาณนี้ล่ะ ก็เลยอยากถามนมัสการถามหลวงพ่อว่า เพิ่นสร้างมา100กว่าปีอยู่บ้านสาวัตถีเฮานี่ ก็แปลว่าการก่อสร้างสมัยเก่าๆนี่ มันสินจนกระทั่งมาอยู่ถึงปัจจุบันนี้สภาพยังดีอยู่ ก็เลยอยากกราบนมัสการถามหลวงพ่อว่าการก่อสร้างสร้างมาแตะโดนบันไดมีวัสดุมีหยังเนี่ยก่อสร้างอิหยังจังไดไหมครับหลวงพ่อ
วันนี้อาตมาก็ขอเชื่อมไปที่โยมถามข้างก้อนว่ามันเป็นบ้านเก่าแก่นว่า
ครับครับผม
ธรรมชาติของคนแถบนี้หรือคนอีสานคนลาวก็ดี เวลาตั้งบ้านเรือนเราสิ่งหนึ่งที่มันตามมาก็คือ คือการตั้งบ้านสมัยก่อนมันง่ายก็ง่ายเด้
ครับผม
คือมันบ่นว่าสิอยู่เป็นหลักแหล่งถ้าบ่ย้ายอยู่ดนไปก็ต้องมีวัด
ครับ
เพราะว่ามันสิวัดนี่มันเป็นศูนย์กลางของชุมชน
ครับ
มันเป็นที่ศรัทธาคนเฮามันต้องมีที่ร่วมกัน
ครับผม
วัดนี่ด้วยความเชื่อถ้ามันก็จะเกิดขึ้นหลังจากตั้งบ้านเรือนมาประมาณหนึ่งอาตมาคิดว่าน่าจะ 30-40 ปี ก็เลยต้องมีการสร้างวัดไชยศรีขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2408 แต่มันอาจจะมีวัดมีพระมาก่อนแล้วล่ะ
ครับ
คือมันก็เริ่มมีแต่อาจจะบ่เอาเอิ้นว่าบ่เป็นทางการ
ครับ
คือมีเริ่มมีเป็นสำนักเป็นนี่ขึ้นมาแต่ว่าที่เป็นทางการ ก็คือปี 2408 ที่มันต้องมีวัดก็เพราะว่านั่นล่ะมันเป็นที่ร่วมจิตใจเฮ็ดกิจกรรมทุกอย่าง
ครับ
บุญประเพณีต่างๆนี่ ที่นี่เมื่อมีวัดแล้วในวัดนี่ถ้ามันดีสมบูรณ์เนี่ยมันต้องมีศีลเด้
ครับ
เพราะว่ามันมีสังฆกรรมอย่างหนึ่งของพระที่ต้องไปเฮ็ดในศีลอย่างเดียวเท่านั้นคือบวช
ครับผม
หรืออุปสมบทที่ต้องบวชอยู่ในศีลไปเฮ็ดอยู่อื่นก็บ่ได้
ครับ
ที่นี่อยู่วัดไชยศรีมันมีพระผู้หลักผู้ใหญ่ ก็คือ เท่าที่เจ้าวาดรูปแรกๆก็คือหลวงปู่วรรษา
ครับผม
หรือคนไทยบ้านเอิ้นครูบาวรรษา
ครับ
เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดสิมหลังนี้
พ่อสิบอกเลยบ่หลวงพ่อว่า การก่อสร้างถืออิฐถือปูนสมัยนั้นเพิ่น
อ๋อ
สิมเฮานี่เพิ่นเฮ็ดจังได๋พ่อสิมีข้อมูลเรื่องนี้บ่
มีเพราะว่าอาตมาเคยถามผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่า
ครับ
เนื่องจากอาตมาเป็นคนเกิดอยู่นี่นะ
ครับ
ก็สิได้ยินคือการสร้างสมัยตะกี้มันจะบ่มีเจ้าภาพเป็นว่าเอาเงินเอาหยังมาสร้างคือมันเป็นการต้องสร้างด้วยแห้ง
ครับ
ด้วยแห้งกายแห้งศรัทธาเด้
ครับ
เพราะนั้น เพิ่นก็สิมีการเฮ็ดดินจี้
อืม
ดินจี้คืออิฐซุมื้อล่ะเพิ่นเฮ็ดดินจี้ต้องไปเฮ็ดอยู่นำทงไฮ่ทงนาไปทั้งพระทั้งโยมเพิ่นไปซอยกันเผา
ครับ ครับ ครับผม
ปู่ย่าตายายอาตมาบางคนเพิ่นว่าแต่เป็นเด็กน้อยก็ไปหาบ มาก่อ
ครับ
ที่นี่การเฮ็ดนี่เพิ่นก็ใช้ เท่าที่เฮาสืบ ค้นได้ แล้วก็เชิงวิชาการก็รับรองคือ มันเป็นการสร้างด้วยทรายกับยางบงมันบ่นคอนกรีต
อ๋อครับ ยางบง ยางบงคือต้นบง
ต้นบงมันสิเป็น คือเปลือกปอนี่ไหม
โอ้ครับ
มันสามารถถากเอาเปลือกมันเนี่ย
ครับ
ออกมาสมัยก่อนเขาเฮ็ดถูกเวลามาตำแล้วเนี่ยตำหรือทุบตำเนี่ยมันสิเหนียวเหนียว2 ปีมันสิลอกได้เทื่อนึงเปลือกมันนี่เอาเปลือกมันมาตำมันสิเหนียวที่เหนียวที่นี่เขาก็สิไปร่อนทรายมาผสม มันเป็นตัวประสานทราย มันก็สิเฮ็ดให้มันเหนียว
เหนียวอ่ะเถอะ
ข้อดีคือมันบ่เป็นกรด
ครับ
ที่สีมันอยู่ได้เป็น100 200 ปีหลังจากที่พื้นเนี่ยมันใส่ด้วยยางบงบ่
ครับผม
แล้วเรียบร้อยผสมทรายแล้วก็เอามาประสานอิฐซึ่งมันไม่มีเหล็กเด้มันไม่มีโครงเหล็กมันก็ใส่กันยองอิฐขึ้น
อ๋อ
สิมาตมามันมีเหล็กเลยเด้ มันใส่กันต่อยองขึ้นนะ ที่นี่สีนี่ก็เอามาจากธรรมชาติ
ครับผม
สีครามก็มาจากครามนี่
มาจาก
เพื่อที่มีสีสงเคราะห์มาผสมบ้างเบื้องสีมันสีมีบ่กี่โทนสีเด้
ครับ
มีสีคราม สีเขียว สีคืออิฐนี่
อ๋อครับผม
ถ้าเหลืองก็คือร่ง
อืม
พวกร่งมันก็จะเอามาจากธรรมชาติซะเป็นส่วนมาก
อ๋อคันแม่นสีสมัยก่อนเนาะคันแม่นสีขาวจังซี่ก็มาจากเปลือกหอยจังซี่บ่หลวงพ่อครับผม
เปลือกหอยแม่นส่วนหนึ่งก็เอามาจากเปลือกหอย
อืม
ที่มันต้องเขียนเรื่องนี้ก็บอกให้ฟังก็ได้เป็นหยังต้องเขียนเรื่องต้องแต้มรูปใส่วะ
ครับผม
คือเพิ่นบ่ปูนปั้นเพิ่นบ่เก่งเรื่องปูนปั้น
ครับ
คนบ้านเฮามันเฮ็ดลายบ่ได้
ครับ
เสียนโบสถ์ซุมื้อนี้เฮ็ดลายกับนกลายแต่กี้มันเฮ็ดบ่ได้ มันยังบ่วิทยาการบ่เก่งนะ
อ๋อครับผม
เพราะนั่นมันก็ต้องหาให้ อันแรกคือความสวยงามก็ต้องแต้มรูปเพราะว่าการแต้มรูปนี่มันเป็นมาแต่ใดแล้วคน
อ๋อ
แต้มรูปเพิ่นเอิ้นช่างวาดนี่ช่างแต้ม
ครับ ครับ ครับผม
เพิ่นแต้มเป็นอยู่แล้วนะเพิ่นก็เลยใส่วิธีแต้มหนึ่งให้มันสวยงามละสอง
อืม ครับ ครับ
แต่เพื่อให้เกิดความ คือการเขียนอย่างลงไปเนี่ยมันเป็นโบสถ์เป็นศิลป์ที่เคารพศรัทธาก็อยากเล่าเรื่องเตือนคติเป็นคติอยู่ในเรื่องเล่าเล่านั้น
ครับ ครับ
ก็เลยต้องเลือกเอาเรื่องที่คนรู้จัก
อืม
แต่ก็เป็นเรื่องในพระพุทธศาสนานั้น
ครับ
ที่อาตมาว่ามันเกิดจากความนิยมก่อน
อืมครับผม
แล้วก็ความศรัทธาบวกกันเด้
ครับ
นิยมกับศรัทธาบวกกันมันก็ออกมาเป็นเรื่องสังสินไส้ หรือสินไส้ถ้าชาวบ้านเขาเรียนสินไส้
อืม อืมอยู่โบสถ์เฮานี่อยู่สิมเฮานี่คือเป็นเรื่องเป็นรูปแต้มเรื่องสินไส้
แม่นคือความโดดเด่นของสิมวัดไชยศรีคือมันเป็นรูปแต้มทั้งข้างนอกข้างในเต็ม
ครับ
ผนังมันที่ยากได้ที่หลายสองมันเป็นเรื่องสินไส้เรื่องเดียวล้วนๆก็คงมีว่าความคิดของหลวงปู่เพิ่นเป็นพระ
อ๋อ ครับโอ้เป็น ครับ
เพิ่นก็ยังเน้นเรื่องนี้ให้มันจบ
ครับ
แล้วเรื่องนี้มันยาวเด้
อืม
คือกันเรียนหมอลำกับสองคืน
โอ้ครับ
กันเรียนหมอลำกับสองคืนกันเทศนี่อาตมาว่าสองมือก็พอจบนะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ยาว
แต่ว่าภาพอยู่สิมเฮานี่จบเรื่องบ่
จบเรื่อง
ทั้งนอกทั้งในบ่ครับ
ทั้งนอกทั้งในบวกกันมันค่อยจบเรื่องอันนั้นล่ะมันเป็นเหตุผลว่าเป็นอย่างสิมวัดไชยศรีมันมีทั้งนอกทั้งใน
อืม ครับอืม
หลวงปู่ก็อยากให้จบ
โอ้ย
จบเรื่อง
เฮ็ดจังได๋จังซี่มีคนเว้าเรื่อง สังสินไส้เรื่องท้าวสินไส้ให้ฟัง
อ๋อ อันนี้อาตมาคิดว่ามันต้องไปหาผู้ที่เข้าใจ
อืม ครับผม
ที่ สิเว้าซึ่งในวัดไชยศรีเนี่ย
ครับ ครับ
อาตมาก็เฮ็ดผู้นำชมไว้เป็นมัคคุเทศก์
ครับ อ๋อมีมัคคุเทศก์
มันมีมัคคุเทศก์หนึ่งมัคคุเทศก์ที่เป็นผู้ใหญ่
ครับ
คืออันนั้นก็คือระดับภูมิปัญญา
อืม ครับผม
แล้วก็มีมัคคุเทศก์ซึ่งเรียน
อืมครับ
มัคคุเทศก์เพื่อสืบทอดเด้
ครับ
ซึ่งเป็นเยาวชน
ครับ
ซึ่งอาตมามื้อนี้สิให้ มัคคุเทศก์เยาวชน
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นมีความสามารถเพิ่นเป็นนอนหมอลำสินไส้เป็นนอนเยาวชนผ่านงานหลายอย่างมา
อืม ครับ ครับ
หลายปีตั้งแต่
อืม
น้อยๆนี่แหละคือ
ครับผม อ๋อ
ลูกหลานชาวบ้านสาวัตถีมัคคุเทศก์
อ๋อครับผมครับผม
มัคคุเทศก์น้อยเขาเอิ้นมัคคุเทศก์น้อย
มัคคุเทศก์น้อยอ๋อชื่อหยังอะลูก
ชื่อเด็กชายภานุวิทย์มาพลับครับ
เด็กพานุวิทย์
ภานุวิทย์ครับ
ครับ
ภานุวิทย์มาพลับ
มาพลับ ฮู้จักเรื่อง ฮูปแต้มฮู้จักเรื่องสินไส้มาได้ยังไงลูก
คือหมู่ผมเนี่ยมีการเข้าอบรมครับอบรมสินไซโมเดลตั้งแต่ปี
อืม
2558 ก็มีได้เขามาเรียนรู้เรื่องราวของสินไซ
อืม ครับ
ได้ท่านพระอาจารย์มาบรรยายให้แล้วก็ได้ภูมิปัญญามาบรรยายให้นำครับ
อืม
ก็เลยได้รู้เรื่องของสินไซ
เรียนอยู่ชั้นใดยังเด็กเรียนเรื่องสังเรื่องสินไส้มาเนี่ย
เรียนผมเรียนตั้งแต่ตอนป.3 ครับแล้วก็เรียนจนตอนนี้ก็ยังเรียนไปเรื่อยๆแบบเหมือนแบบว่าภูมิปัญญาก็มาเติมให้เรื่อยๆครับเติมอัดแน่นเขาเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮู้จักเรื่องความเป็นมาของสินไส้เหมือน
ใช่ครับ
โอ้สินไส้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหยังลูก
สินไส้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการตามหาอาครับคือมียักษ์ตนหนึ่งไปลักเอาอาของสินไส้
อืม อืม
สินไส้ก็เลยต้องไปตามเอาอา
อื
ซึ่งม่านตัวนั้นนี่เป็นยักษ์เพิ่นก็เลยเปรียบเทียบว่ายักษ์เนี่ยเป็นม่านเป็นสิ่งบ่ดีสินไส้เนี่ยเป็นสิ่งดีที่ต่อสู้กับสิ่งบ่ดีอยู่ครับ
ม อ๋อ อืม อ๋อ รูปแต้มที่อยู่สิม วัดไชยศรีเฮานี่
ครับ
ขันห้าให้ผ้าให้ลูกพาไปเบิ่ง ให้พานุวัฒน์พาไปเบิ่ง
ภานุวิทย์
พานุวิทย์
ครับผม
<laughs> ให้พานุวิทย์พาไปเบิ่งไปบรรยายสิได้บ่เช่นว่าภาพนี้ภาพนี้เป็นจังไดภาพนี้คือเรื่องเล่าเป็นภาพนี้ตอนไหนตอนไหนตอนไหนจังซี่แม่ลูก
ได้ครับ
ได้เนาะ
ได้ครับ
เป็นมาให้ฟังว่าเป็นหมอลำพร้อมแม่นบ่
ครับผม
โอ้ลองลำให้ฟังเบิ่งจักก่อนสิได้บ่เนาะ
ได้ผม
เอาลองเบิ่งจักก่อนเด้อลูก
สินไซเดินดงดันป่าสินไซเดินดงดันป่าไปตามเอาอากลับมาเป็นจานกุมพันยักษ์ลักพาน้องคานจากไปแสนนานไม่รู้เป็นอย่างไร อันนี้กับพ่อขาวๆครับ
อ๋อ บ่ธรรมดาเว้ย <laughs> บ่ธรรมดาเว้ย
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวจังซั่นเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
โอ้เจริญ
หลวงพ่อให้น้องพานุวิทย์
ในภาควิทย์นี่แหละ
พาไปเบิ่ง
ตุตะเนี่ย
ตุตานี่เนาะ
ครับผม
พาไปเบิ่งภาพเราก็ขออนุญาตหลวงพ่อนำมาขอเปิดเข้าไปเบิ่งข้างในนำครับผมสิได้เบิ่งสิได้ให้พี่น้องให้ผู้เบิ่งผู้ชมเฮาได้เห็น
โอ้ได้ ยินดี
จังเรื่องของจังพระพุทธรูปที่อยู่ในที่ประดิษฐานอยู่ในสิมเฮาเห็นบอกว่าเป็นพระพุทธรูปบ่เต็มองค์
มันที่อาตมาว่าเขายังบ่มีวิทยาการในการเทการปั้น
ครับครับ
เขาก็สิปั้นติด ซึ่งโบสถ์สิมแถวนี้เขาก็สิปั้นติดหลัง
ครับ
เขาเอิ้นว่าเป็นโบสถ์มหาอุด
อ๋อ
ก็เลยคือปั้นติดไปเลยประมาณครึ่งองค์นะ
ครับ
ผนังมันเลยบ่มีประตูหลังเด้
ครับผม
เพราะว่า หนึ่งเขายังบ่มีวิทยาการในการเท
ครับ
พระเทหยังคือสมัย
ครับผม
ปัจจุบันหรือที่อื่นมานั้นเขาก็สิใส่วิธีปั้นเข้าไป
ครับ
ความงามอยู่ที่ศรัทธา แล้วก็ไปเบิ่งแล้วกันว่าสิงามแบบใด
ครับผมครับผม ครับผมแล้วผมขออนุญาตหลวงพ่อครับผมครับผมครับ
เจริญ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงเพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับเอาไว้ครั้งต่อไป ท่านผู้ชมคอยติดตามนะครับว่าเรื่องราวของ สินไซจะเป็นอย่างไรจนถึงกระทั่งจบจะเป็นแบบไหนมัคคุเทศก์น้อยจะอธิบายท่านผู้ชมได้เข้าใจมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเราติดตามกันวันนี้เวลาเราหมดเพียงแค่นี้ลาท่านผู้ชมไปเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ